สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ท่านผู้ชมกลับมาพบ
บครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับกลับมาพ้อกันกับมด Channel แล้วก็มดมัด Channel นะครับแล้วก็ช่างเต่านำโชคทั้ง3ช่องทางนะครับผมมื้อนี้เขาสิโทรหาไผครับ
โทรหาพี่ตายค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าพี่ตายนะคะโทรมาเฮาบ่ได้รับโทรกลับไปนะคะพี่ตายก็บ่ได้รับคือกันนะคะท่านผู้ชมบ่รู้ว่าเป็นเพราะสภาพอากาศหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ไสฝนตกแน่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าอยู่นี่เอาแห้งตกเมื่อวานเมื่อก่อนเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่มีฝนนะคะ
ครับ ครับ แมน ตกหนักมื้อนี้แดดแห้งๆนะครับผม
วันนี้แดดแรงมากเลยนะคะท่านผู้ชมนะ
คาดว่ามื้ออื่นนี่ช่างเต่าสิออกไปเก็บเห็ดอีก คิดว่า
<laughs> เอาอีกแล้วบ่
นะครับผม
เอานะคะท่านผู้ชม
คิดว่าต้องไปแท้ๆล่ะ
บ่ไปดอกเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันยังเป็นช่วงหน้าฝนนะคะฝนตกเล็งนะคะเห็ดบ่ออกนะคะท่านผู้ชมนะคะเนาะมื้อนี้นะคะน้องมดจะพาท่านผู้ชมนะคะโทรหาพี่ตายถามว่าพี่ตายนะคะตัวเลขแม่นจังใดแม่นเลขวิ่งค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
ผู้ใดที่สายเลขวิ่งนะคะห้ามพลาดแล้วที่พี่ตายจับคู่ให้คือเม็ดเดียวเน้นๆ
ครับ ครับ
เพิ่นจะให้เล่นแค่ตัวเน้นเม็ดเดียว
ครับ
ตัวร่องผู้ใดมักค่อยตามผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องตามแต่ว่าคันผู้ใดที่มักแนวทางของพี่ตายเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาหลายบอกว่าน้องมดขอพี่ตายแน่นะคะท่านผู้ชมมื้อนี้มาแล้วเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมโทรหาพี่ตายนำกันนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับผู้ใดนะคะที่สนใจครีมเนาะค่ะน้องมดฝากอุดหนุนครีมนำเนาะชุด
ครับผม
1,300 บาทนะคะท่านผู้ชมนะคะ1ชุดมีกลางวันมีกลางคืนแล้วก็สบู่1ก้อนแนะนำใช้เป็นประจำใช้อย่างต่อเนื่องนะคะท่านผู้ชมผลลัพธ์ที่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพหนาแต่ว่าสภาพหนาหมดกับแอดมินนี่ดีแห้งนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ อันผมแบบร้อยใส่ชุดสีขาว
ค่ะเพิ่นก็ใส่ชุดสีขาวเพิ่นบ่ได้ร้อยใส่ดอกค่ะท่านผู้ชมลางเทื่อหมดก็บอกว่าทำไมเธอไม่ทาบ้างหน้าน่ะคือแบบลางเทื่อผู้ชายแม่นบ่บำรุงท่านผู้ชมหน้าโทรมนะคะท่านผู้ชมก็เลยบอกว่าเป็นผู้ชายก็ทาได้ครีมของเฮาน่ะใส่ได้ทั้งแม่หญิงทั้งผู้ชายนะคะหรือว่าผู้ใดงบ
ครับ ครับ ครับนี่ สภาพหน้าก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับผม
ใช่หน้าดีขึ้นจริงอันนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับผู้ใดที่งบน้อยแต่ว่าอยากใส่สบู่เจแดงแบบอยากให้ฝ้าจางลงในระดับหนึ่งจังซี่นะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็ซอยได้อยู่เด้อนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
130 บาท1ก้อนแต่ว่าพิเศษสำหรับ
ครับ
FC แฟนคลับที่สั่งจอง6ก้อน600 บาทส่งฟรีให้อีก
ครับผม
ป๊าดคุ้มแฮง
เหลือก่อนละร้อยเนาะ
เหลือก้อนละ 100
ครับคันสั่งหกก้อนเหลือก้อนละร้อยครับผม
แถมส่งฟรีท่านผู้ชมได้อีหยังเนาะบ่ได้อีหยังเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าจัดเพื่อเอาใจ
ครับ
FC แฟนคลับซื่อๆค่ะ
แคลเซียมครับเสริมกระดูกนะครับกระปุกละ550
ค่ะ
บาทสำหรับ FC ผู้สูงวัยนะครับผมที่ปวดกระดูก
ค่ะโอ้ยบ่สูงวัยก็กินเด้อแต่ขนาดมดยังกินมดเราปวดแขนซุมื้อนี้มดแบบบ่ค่อยปวดแล้วเพราะว่ามดกินตัวนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นแคลเซียมนะคะบำรุงกระดูกนะคะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องกระดูกเปราะบางกับไอ้ที่อันนี้เนาะเพราะว่า
นี่ครับ ครับ กระดูกพรุนแน่
กระดูกพรุนเพราะว่าแบบกระดูกมันเสียแล้วไงท่านผู้ชมของมดอะส่วนเนี่ยเพราะว่าแบบมันถูก
ครับ ครับ
ผ่าตัดง่ายแล้วแบบมันก็จะมีอาการปวดแล้วเวลาปวดอะจะปวดวิ่งมาฮอดเพียท่านผู้ชมคือแบบปวดแล้วทรมานแห้งนะคะท่านผู้ชมถ้าได้ปวดนะ
ครับ
ผู้ใดเคยยิ่งผู้เฒ่าเด้อแฮงเป็นโรคเกาต์แฮงปวดแฮงทรมานท่านผู้ชมนี่เลยค่ะมดแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะบอกต่อ
ครับ
FC แฟนคลับนะคะเอาเดี๋ยวเข้ามา โทรหาพี่ต่ายนำกันเดี๋ยวจะว่าขายตะของนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ขายตะของอีหลีล่ะท่านผู้ชม
ครับผม หายใจเกียบบ่ทัน <laughs> ครับ
ฝากอุดหนุนในเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชมเอ็นดูเมตตาเฮากับฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเฮาแน่เนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวเฮาไปโทรหาพี่ต่ายนำกันเลยค่ะได้ยินไหมคะ
ครับ ครับ
โอ้เมื่อได้ยิน
ได้ยินไหมคะพี่ต่าย
ได้ยินแล้วยินเลย
ค่ะพอดีน้องมดจะโทรมาเอาแนวทางกับพี่ต่ายพอดีวันนั้นโทรไปไม่ได้รับสาย
เออเห็นโทรไปก็เห็น <laughs> ไม่ได้รับเลยโทรกลับวันนั้นก็เลย
ค่ะโทรกลับแล้วเห็นแต่เบอร์โทรโชว์ขึ้นบอกว่าพี่ต่ายโทรมาก็ไม่ได้โทรกลับ
อืมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
ค่ะ
อาจจะไม่ว่างเนาะ
ค่ะวันนี้
ฝนตกหนักเลยมดตอนนี้
มดก็เลยจะโทรมาเอาแนวทาง
ฝนตกหนักเลยช่วง
คน
ได้เดี๋ยวบอกเรื่องแบบนิดหน่อยนะนิดหนึ่งนะไม่เป็นไรนะ
อะไรนะคะ
ก็ มันฝนก็ดีไงก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
พี่ต่ายสวัสดีครับ
แนวทางเอาบน สวัสดีสวัสดีสวัสดี
เพิ่งมาเอาลูกอยู่เมื่อกี้นี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเอาบนก็เนาะเอาบนไปเลยเนาะ
<laughs> ครับผม
ค่ะบนค่ะ
ครับ
บนจะวิ่งหนึ่งกับเก้าเนาะ
ครับ
วิ่งเด่นหนึ่งกับเก้าเนาะ
บนเด่น1กับ9 ค่ะ
บนเด่นหนึ่งกับเก้าวิ่งเก้าเนาะ
เด่น
ครับ
1กับ9วิ่ง9ค่ะ
ใช่ใช่วิ่งเก้าแล้วก็จับคู่ก็สองตัวบนก็15
จับคู่15ค่ะ
91 95 96 97
91 95 96 97
91 95
96 97
96 97ค่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็ตัวกันก็คือ90นั่นแหละมันมีกันด้วยเพราะว่าเลขไม่ได้กลับ
ครับ
กัน90ไม่ต้องกลับสักชุดเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ต้องกลับ แล้วก็สามตัว สามตัว915
3ตัว915ค่ะ
แล้วก็519
519ค่ะ
195
ไปกลับ6ประตูบ่ครับ
195นะคะ
ก็597
597
597 ค่ะ
วงกลม วงกลมที่97เนาะ
วงกลมเม็ดเดียว
วงกลมที่ 597นะครับ
มนกลมเม็ดเดียว97แล้วก็597
ครับผม
แต่คู่รองมันมี15นะงวดเนี้ย
อะไรนะคะ
คู่รองมันอ่ะมันมาเด่นเด่นเท่าๆกันนั่นแหละกับ97อ่ะ
ครับ
15
ค่ะตัวรองก็คือ15นะคะ
915นี่น่าก็น่าคิดอยู่
ครับ
ค่ะ
เอาต่อไปก็เป็นล่างนะ
ครับ
ค่ะ
ล่างก็5กับ9
ล่าง5กับ9
ใช่วิ่งเก้า
ครับล่าง5กับ9วิ่ง9ครับผม
ก็มี95 96 97
95 96 97
กันก็92
กัน92ครับ95 96 97นี่ไปได้บนล่างบ่ครับพี่
มันแมนเพราะว่ามันวิ่งเก้าทั้งบนทั้งล่างมันอา
โบครับ
ค่ะ
ครับ
จจะมาล่างนี่95นี่ตัวเด่นมัน
ครับแล้วก็คู่เด่นนี่ คู่เด่นตัวใดครับล่างครับผม
คู่เด่น95คู่เดียว
เด่นล่าง95ตัวเดียวนะครับผม
คู่ห้า เม็ดเดียว
ครับ
คืองวดนี้ต้องมี9แล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าสำนักไหนก็เดี่ยว9มา
แต่ว่าสิเก่ายังแค่นั้นแหละ
เออเก้านี่ มาแรงเก้านี่มาแรง
<laughs> ครับ
มาบนมาล่างวันนี้
ครับ
ค่ะ งวดนี้ 9มาแรง
ไม่ แล้วไม่ต้องกลับด้วยเลขวันนี้
ครับผม
ค่ะ ไม่ต้องกลับด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องมดขออนุญาตทวนตัวเลขนิดนึงนะคะพี่ต่าย
ได้ได้ได้
ค่ะ ข้างบนเด่น
เด่น1กับ 9
9 กับ1นะคะ
ครับ
เด่นไปที่วิ่งไปที่ 9ค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ จับคู่นะคะ 15 91 95 96 97 เน้นที่ 97 เม็ดเดียวค่ะ รองที่ 15 นะคะ
ใช่ใช่
กันที่ 90 นะคะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ครับผมชุด3ตัวเด้อครับพี่
โอเคสามตัว
ครับชุด 3ตัวนี้มี4ชุดนะครับผม ครับมี
ครับ
915ครับ
ครับ
519นะครับ
ครับ
195ครับผมแล้วก็597เด่นที่
ครับ
597ล่องที่915นะครับผม
ครับถูกต้องถูกต้อง
ครับ ล่างเด่น5กับ9นะครับวิ่ง9ครับผม วิ่ง9ล่างนะครับพี่
ใช่ใช่ถูกต้อง
ครับจับคู่มามี3คู่นะครับตัวกัน1คู่นะครับผม ครับจับคู่มาให้ก็จะมี95 96 97นะครับ ตัวกัน92 ครับผม
แมน แมน
พี่ใต้ให้เด่นที่95ล่างนะครับตัวตรงๆ
95ตรงๆเลย
ครับผมตัวเลขก็ตามนี้เลยนะครับพี่
ตามนั้นนะตามนั้นนะโอเคเลย
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณแนวทางนะคะพี่ต่าย
โอเคโอเคหมอขอบคุณมาก
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางของพี่ต่ายนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าว่าถึงพี่ต่ายนะคะเลขวิ่งเพิ่นนี่บ่มีหลุดบ่มีพลาดนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม ครับ แมน
งวดวันที่1สิงหาเนาะค่ะ
ครับ
2565 นะคะพี่ต่ายก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมที่จริงนะเฮาตามพี่ต่ายกันตั้งแต่ตองวดนั่นแหละแล้วบัดนี้การโทรศัพท์เนาะค่ะท่านผู้ชมบางที่พี่ต่ายโทรมาพี่ต่ายว่างน้องมดบ่ว่างน้องมดว่างพี่ต่ายบ่ว่างนะคะก็เลย
ครับ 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 แล้วก็หาลังเทือสภาพอากาศนะครับทางนี้ดีทางคุณอาจจะฝนตกแน่
ใช่ค่ะเพราะว่าฝนช่วงนี้ฝนตก
นะครับผม ครับ
บ่อยมากนะคะท่านผู้ชมมีมื้อนี้แหละที่ฝนบ่ตกนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับ บ่รู้ว่ากล้องตัวพุ่นนั้น ได้นี่บ่เด้อ3ตัวบ่เด้อเมื่อกี้เพราะว่ากล้องตัดไปก่อนเอาเดี๋ยวสิย้ำตัวเลขให้อีกเทื่อนึงนะครับผม
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นตัวเลขแปะไว้ให้หน้าจอเลย
ค่ะท่านผู้ชมสิได้เบิ่งง่ายๆนะคะเพราะว่าหลายคนบอกว่าคันเอากล่องว่างลงเสียท่านผู้ชมจะแนมบ่เห็นตัวเลขนะคะมื้อนี้น้องมดก็เลยเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเป็น
นะครับ ครับ ครับ ครับผม ครับ
หน้าจอเลยเนาะ
ครับแปะไว้เลยนะครับสีท้ายรูปแล้วก็แปะไว้ให้เบิ่งนะครับผมเอาแบบชัดๆแบบ
แต่หน้าจอนะคะ
HD เลยนะครับบ่ให้ขาดตกบกพร่องนะครับผม
ค่ะ เอานะคะท่านผู้ชมแอดมินก็เว้าผิดเพราะ
นอนหัวกระซืนได้เลยปวดหัวเป็นจังใดก็บ่รู้นะครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงท่านผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะมื้อนี้มดก็รู้สึกเมื่อยล้านะคะท่านผู้ชมบ่รู้ว่าเป็นเพราะโรคเจ้าของหรือว่าเป็นย้อนอีหยังนะคะ
ครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ครับ ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเฮาโหมงานหนักนะครับตั้งแต่ 2-3 มื้อที่แล้วนี่
เดี๋ยว ใช่ค่ะ เพราะว่ามดทำงานหนักมาก
คือว่าเฮาไปแบบเดินแบบ
มดเดินสายทำงานไม่ได้ปกติอะมด
ครับ ครับผม
จะอยู่ที่บ้านเพราะว่าช่วงนี้สภาพจิตใจมดบ่ดีเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของพี่ต่ายนำกันค่ะสู้ไปนำกันค่ะท่านผู้ชมฝากเป็นกำลังใจให้แน่เนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับผม ครับมาเฮามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับผมท่านผู้ชมพี่ต่ายให้เด่นบนนะครับมี1กับ9ครับผม ให้วิ่ง9บนนะครับจับคู่มาให้มี5คู่ครับผมมี1 5 9 1 9 5 9 6แล้วก็97ครับผมพี่ต่ายให้เด่นที่97บนโตตรงๆนะครับบ่ต้องกลับชุดกันก็คือ90นะครับผมกันชุดเดียวครับผมท่านผู้ชม ส่วนชุด3โตครับพี่ต่ายให้มา4ชุดครับมี9 1 5 5 1 9 1 9 5ครับผมแล้วก็597ครับพี่ต่ายให้เด่นที่597กัน915นะครับผม ครับผมอันนี้เป็นแนวทางบนนะครับเนาะ ส่วนแนวทางล่างครับผมพี่ต่ายให้เด่นมาที่5กับ9ครับให้วิ่งที่9ล่างนะครับ จับคู่มาให้มี3คู่ครับผม มี95 96แล้วก็97ครับผมชุดกัน92ครับ พี่ต่ายให้เด่นที่95ล่างเม็ดเดียวนะครับก็คือสรุปว่านี่บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับผมชุด3ตัวชุดเดียวนะครับ ก็ตามหน้าจอเลยครับท่านผู้ชมเอา
ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางของพี่ต่ายนะคะน้องมดก็ขอบคุณสำหรับแนวทางนะคะพี่ต่ายนะคะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่แบ่งปันนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะส่วนผู้ใดนะคะที่สนใจครีมนะคะหรือว่าสนใจแคลเซียมนะคะท่านผู้ชมเนาะครีมนะคะ
ครับ
ตัวนี้นะคะน้องมดจะใส่อยู่เองนะคะ 1,300 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
มันจะมีเซตสำหรับคนที่เป็นฝ้านะคะ ก็คือเซตสบู่สีส้มนะคะแล้ว
ครับ ชุดนี้นะครับผมชุดนี้ก็แก้ฝ้าลดกระลดจุดดำนะครับผม
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นชุดนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะก็จะเป็น
ครับ
สำหรับคนที่มีหน้ามันเป็นสิวนะคะ
ครับ
หน้าไม่กระจ่างใสหน้าหมองคล้ำนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ครับผม
1,300 บาทส่งฟรีนะคะ1ชุดก็จะมี3อย่างกลางวันกลางคืนแล้วก็สบู่นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับผม
รู้ว่าผู้ใดปวด
อันนี้ แคลเซียม
ค่ะ
นะครับผมผู้ใดที่ปวดกระดูกกระเดี่ยว นะครับแล้วก็หรือว่าผู้ใดที่บ่ปวดก็กินได้นะครับเอาไปเสริมสร้างกระดูกให้มันแข็งแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานของเฮานะคะก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของเฮานำเนาะค่ะเนาะผลิตภัณฑ์ดีบอกต่อนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ